ชาวเน็ตอาจจะมีความสงสัยตอนนี้ว่า ฉันก็ทำเต็มที่แล้ว เออ ฉันก็ทำงานหนักนะ ฉันก็เสียสละให้บริษัท ฉันก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทำไมฉันไม่โต บางทีอ่ะเราอาจจะอยู่ผิดที่
อืม
นึกออกปะเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่มันจะงอกงามได้ มันก็ต้องอยู่ในดินที่เหมาะกับมันน่ะ เหมือนเราปลูกต้นไม้อ่ะ ต้นไม้ชนิดนี้ก็ต้องปลูกกับดินประเภทนี้อ่ะ อันนี้เราต้องพิจารณาด้วยนะว่าเราอยู่ถูกที่ถูกทางหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้อยู่ถูกที่ถูกทางอ่ะ เออ มันอาจจะถึงเวลาที่เราต้องตัดสินใจก็ได้ ถ้าเรามั่นใจจริงๆนะว่าเรามีศักยภาพอ่ะ ไม่ต้องกังวลเลยมันมีที่พร้อมเรา
อยู่ที่ไหนก็อืม
เออแต่เราอาจจะแค่ยังไม่ได้เดินออกไป ยังไม่มีความกล้ามากพอ อันนี้พูดแบบเข้าใจคนเป็นพนักงานนะ กับอีกมุมนึงในมุมเจ้านาย เจ้านายบางคนน่ะก็ไม่ยอมให้ลูกน้องโตเว้ย คือบางคนเขาก็จะมีความแบบเขาเป็นคนยึดติดตำแหน่ง ก็จะมีประเภทนี้ด้วยเนาะ แล้วก็จะมีประเภทที่กลัวว่าลูกน้องเก่งๆอ่ะไปแล้วจะขาดคนทำงานให้ เออ ล้างไว้เกลี้ยกล่อมสารพัดอะไรเงี้ย อันเนี้ยแบบอาจจะเป็นความรู้สึกจากใจพี่ว่า
อืม
บางทีถ้าเรารักเขาจริงๆอ่ะเราก็ต้องปล่อยให้เขาโตนะ
อืม
เออ คนเป็นผู้นำที่ดีมันคือคนที่ให้โอกาสคนอื่นอ่ะ